สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องตัวอย่างผู้ป่วยที่น่าสนใจ นะครับ เป็นผู้หญิงอายุ 80 ปีมาไม่มีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูงและยากิน control ได้ดี แต่ค่อนข้างอ้วน BMI ประมาณ 26 ถึง 27 นะครับ มาโรงพยาบาลด้วยเรื่องไข้หนาวสั่น 2-3 วัน เหนื่อย ไม่ไอ ไม่มีน้ำมูก ไม่คัดจมูก ไม่หอบ ไม่มีเสมหะ ไม่ปวดท้อง ไม่มีท้องร่วง ไม่อาเจียน ปัสสาวะอุจจาระปกติ คือมีแต่ไข้ หนาวสั่น ประมาณแรกรับตรวจร่างกายปกติ นอนโรงพยาบาล จึงให้นอนโรงพยาบาลดูอาการ เนื่องจากไข้สูง นะครับ 39 สงสัยจะมีปอดอักเสบ แต่เอ็กซเรย์ปอดก็ปกติ แต่ได้ให้ยาฆ่าเชื้อ นะครับวันละเข็ม นะครับรักษาแบบปอดอักเสบอะไรพวกนี้ไข้ไม่ลง นะครับประเมินดูอีกที 1-2 วันถัดมาปรากฏว่า ถ้าตรวจร่างกายดีๆปรากฏว่ามีก้อนที่บั้นเอวข้างขวา นะครับตรวจร่างกายดีๆแต่กดไม่เจ็บท้องน้อยก็ไม่เจ็บ ทั้งสองข้าง ซ้ายขวาก็ไม่เจ็บ ทุบบั้นเอวก็ไม่เจ็บบริเวณตำแหน่งไตแล้ววันนี้ มีแต่ก้อนที่บั้นเอวข้างขวา นะครับ เรานึกถึงอะไรบ้างถ้ามีก้อนที่บั้นเอวข้างขวาต้องนึกถึงลำไส้ใหญ่ส่วนต้นและลำไส้ใหญ่ ขาขึ้นอะไรพวกนั้นนะเขาเรียกว่าลำไส้ใหญ่ส่วนต้นเรียกว่าซีกัม ลำไส้ใหญ่ ที่มันขึ้นมา จากซีกัมก็เรียกว่า ascending colon อะไรพวกนี้ แล้วก็ลำไส้เล็กส่วนปลายที่ติดกับลำไส้ใหญ่ ส่วนต้น ก็เรียกว่า terminal ileum แล้วก็ไตนะครับอวัยวะบริเวณบั้นเอวก็จะมีพวกนี้ จึงได้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์และทำ CT scan ดู นะครับ คือพอเราพบมีก้อนก็ควรจะเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดู เพื่อการวินิจฉัยที่แม่นยำมากขึ้นนะครับ พบก้อนที่ลำไส้ใหญ่ส่วนต้นเรียกซีกัมแบบนั้นนะแล้วก็เนื้อลำไส้ใหญ่ ถัดจากส่วนต้นรูตีบ ผนังหนาประมาณ3 เซน รูตีบเหลือนิดเดียวเนื้อลำไส้ใหญ่ที่ถัดจาก ซีกัมขึ้นไปเนี่ยแล้วก็มีหนองที่เหนือลำไส้ใหญ่ส่วนล่าง นะครับ ลำไส้ใหญ่ ส่วนต้นน่ะ มีหนองคลุมอยู่ตรงบริเวณซีกัมพวกนั้นนะครับ แล้วก็มีพังผืดไปคลุมหนองอยู่ตรงนั้นแหละบริเวณซีกัมลำไส้ใหญ่ส่วนต้น แล้วก็พบมีก้อนในตับด้วย 2-3 ก้อน ประมาณ 3 ก้อนนะครับ เคสนี้ก็สังเกตดูว่าผู้ป่วยไม่ปวดท้องเลยกดก็ไม่เจ็บ มีแต่ก้อนที่บั้นเอวขวา ก็เป็นก้อนเนื้องอกที่ลำไส้ใหญ่ส่วนต้น หรือว่าซีกัมบริเวณนั้น แล้วก็กระจายมาที่ ลำไส้ใหญ่ถัดมา ที่ขึ้นมาเรียก ascending colon แล้วก็มีหนองปกคลุมที่บริเวณ และมีหนองปกคลุมที่ลำไส้ใหญ่ส่วนต้น ที่บริเวณซีกัมพวกนั้น แล้วก็มีก้อนพังผืดไขมันไปคลุมอยู่ นะครับ แสดงว่าเนื้องอกมันแตกนะครับบริเวณซีกัมอะไรพวกนี้แล้วก็มีหนองปกคลุม แล้ว ก็มี ที่บริเวณลำไส้ใหญ่ส่วนต้นหรือว่าซีกัมพวกนั้น แล้วก็มี ไขมัน พังผืดไขมันที่หน้าท้องไปคลุมไว้ นะทำให้คนไข้ ไม่ปวดท้อง นะครับ แล้วก็กดก็ไม่เจ็บด้วย และยังพบเนื้องอกกระจายไป ตับด้วย แล้วก็กระจายไปที่ลำไส้ใหญ่ ถัดมาก็คือส่วนที่มันขาขึ้นเขาเรียก ascending colon อะไรพวกนั้น นะครับ ซึ่ง มีผนังหนามากประมาณ3เซนอะไรพวกนี้ ก็เลยเจาะดูว่ามีหนองจริงไหม นะครับ ก็เพราะว่ามีหนองจริงๆเจาะเข้าไปเนี่ย โดย ไกด์โดยอุลตราซาวด์เจาะเข้าไป หนองได้สีเหลืองนวลประมาณ70 ซีซีส่งไปเพาะเชื้อ เพาะเชื้อก็ขึ้นเชื้ออีโคไลอะไรพวกนี้ซึ่งมาจากอุจจาระของมนุษย์ นะครับ แต่ไม่ได้ดื้อยาอะไร ต่อมาจึงตัดสินใจผ่าตัดเพื่อให้ได้ ชิ้นเนื้อและเอาจะได้ให้การรักษาที่ถูกต้อง นะครับ เพราะว่ามีก้อนอยู่ชัดเจนอยู่แล้วผ่าตัดเอาก้อนออกแล้วจะได้ผลชิ้นเนื้อไปด้วย ที่ลำไส้ใหญ่ส่วนต้นหรือว่าซีกัมพวกนี้ ซึ่งหลังผ่าตัดก็พบว่ามันกระจายไปลำไส้ใหญ่ที่อยู่ถัดมาก็คือขาขึ้นหรือว่า ascending colon อะไรพวกนั้นนะ ตรงเนื้องอกลำไส้ใหญ่ส่วนต้นมันแตกก็คือบริเวณซีกัมมันแตกอย่างที่ว่า นะครับ แล้วก็เป็นหนองแล้วก็มันกระจายไปในตับแล้วก็มีก้อนกระจายไปในตับ3ก้อนคิดว่าเป็นมะเร็งจึงตัดสินใจ ตัดลำไส้ใหญ่ส่วนต้นออกแล้วก็ลำไส้ขาขึ้นออกให้หมด บริเวณเนื้องอก ให้ห่างจากเนื้องอกประมาณ3เซนแล้วเอาลำไส้เล็ก ส่วนปลายมาต่อกับลำไส้ใหญ่ที่เหลือ นะครับ แล้วก็เอาหนองออกแล้วก็ล้างท้องเย็บปิด ผลชิ้นเนื้อก็เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ นะครับ ที่บริเวณซีกัมจริงๆ แล้วก็กระจายไปตับและไปลำไส้ใหญ่ขาขึ้นด้วย ที่ถัดมาก็คือ ascending colon นั่นเอง นะครับ ก็คงอยู่ระยะที่ 4 แล้วนะครับ ก็ต้องได้รับเคมีบำบัดต่อไป และจะต้องฉายแสงตามด้วย นะครับ การรักษาในผู้ป่วยรายนี้ นะครับเห็นหรือยังว่าบางคนเป็นมะเร็งแต่ไม่ปวดท้องเลย ไม่มีท้องเสียถ่ายปกติน้ำหนักไม่ลดด้วยไข้มีแต่ไข้อย่างเดียว นะครับ ที่ไข้เพราะว่าเนาะเพราะมะเร็งมันแตก ทำให้ไข้ขึ้น แต่ว่าก็ไม่ปวดท้องเพราะว่ามันมีพังผืดของลำไส้ มาปกคลุม พังผืดที่เป็นไขมัน บริเวณลำไส้มาปกคลุมทำให้กดไม่ค่อยเจ็บปวดก็ไม่ปวด นะครับ อันนี้เป็นอันที่แปลกประหลาดดี เป็นเคสน่าสนใจจึงนำมาเสนอนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ